อ่ะ ฮึบ โอ้โหได้ซะงั้น ในครั้งก่อนนะของคลิปเพชรซิมคือพี่บอกว่าพี่จะพยายามให้ได้เจ้าไททานิกใช่ไหมแต่ก็ ผ่านมาหนึ่งอัปเดตแล้วก็ พี่ก็ไม่ได้มาในรอบนี้ไอ้เจ้าไททานิค Pumpkin Dog ตอนนี้เหลือแค่0ตัวเมื่อวานพี่โพสไปบอกว่าพี่รออีกประมาณ3ชั่วโมงถ้า3ชั่วโมงนี้คือผ่านไปได้แล้วไอ้ในส่วนของ Pumpkin Dog เนี่ยมันไม่หมดพี่จะได้มันมาแน่นอน 100% แต่ก็ตอนนี้เหลือ0ตัวแล้วทุกคนคิดว่าพี่ได้ไหม ตอนนี้คือตัวละครทุกตัวหายหมด มันน่าจะได้อยู่แล้วแหละคือตอนนี้ gem พี่หายไปประมาณเท่าไหร่วะ800 billion คนเอ้ย800ล้าน 800M ไปซื้อตัวละครไอ้เจ้า ริเวอร์มั้งถ้าจำชื่อไม่ผิดตอนนี้มันเหลือ0ตัวแต่ว่าพี่ craft ทันแต่มันยังมีปัญหานิดนึงคือถ้าสมมติพี่เคมมาเนี่ยมันจะเคมได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้คือมันเหลือ0ตัวใช่ไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้ลองดูเปิดเสียงดังๆก่อนเพื่อความเร้าใจเพราะว่ามันเป็นตัวแรกเลยมั้งที่พี่ทำด้วยตัวเอง แป๊บนึงนะอ่ะ มาครับทุกคนหันตูดหันตามาดู เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ขอใส่สมุดก่อนอาจจะได้ใช้นี่แป๊บนึงนะขอรักกี้เอาออกก่อนครับแล้วก็ใช้นี่บรอ่ะใช้นี่มา ใช้นี่อ่ะ ฮึบ โอ้โหได้ซะงั้น ของเท โอ้ โอเค Pumpkin Dog ไม่ใช่ตัวท้ายนะ อ๋อโอเคมันไม่มีให้บอก แต่ว่าแปลกนะไปรอบนี้เหมือนเขาจะเอา rate ออกใช่ไหม rate การค้าขายกับพวกไอ้ rate จำนวนเนี่ยคือเหมือนเขาจะออกไป มา พี่มีไททานิคทั้งหมดกี่ตัวได้ตอนนี้2 3ตัว3ตัวถ้วนครับโอ้โห ช่างเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อนแต่ว่าไอ้ฮิวคือเราสามารถแลกได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือไททานิคก็หมดแล้วโอเคอ่ะประมาณนี้ทุกคน แป๊บหนึ่งพี่ขอออกไปเชิญชมไอ้เจ้า Pumpkin Dog หน่อยแต่จริงๆพี่จะมีเป้าหมายอย่างหนึ่งก็คือไอ้เจ้าไอ้ gargantuan อะยังไม่ได้เลยแต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะ ไหนขอดูหน่อยครับ โอ้ยเย่บร วู้ฮู้ตัวละครมันดู คล้ายๆกับ Pumpkin Cat ไหมแต่พี่อยากได้ไอ้ Pumpkin Cat มากกว่าถ้าไอ้เทียบกับตัวนี้ เหมือนตัวนี้จะใหญ่กว่าไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะถือว่ารอบนี้ใช้ได้ทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปดูใน Trading Plaza ก่อนแล้วกันว่าเขาขายในราคาเท่าไหร่กันพี่ว่าประมาณสัก4 billion เนี่ยน่าจะประมาณนี้มั้งเพราะว่าตัวละครคือ พี่เสียกับมันไปประมาณแค่800เองอะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูทุกคนสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย24ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง และสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนกดไปที่ UVP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อยู่ไหนครับ อันนี้หรือเปล่าอู้4 billion จริงด้วย อันนี้พิกเซลไออะไรวะโดมินัสอยากได้จังอ่ะ จริง ๆ คือพี่เก็บ gem ซื้อไทนิกก็ได้นะ เดี๋ยวนะ ไอ gargantuan คือมันมีคนขายปะอยากรู้เฉยโอ้ราคา80อยู่ นี่นี่ไม่คิดจะตกเลยไง อันนี้ราคา5 บินราคากู้อยู่เนี่ย Rainbow Pumpkin Dog เอ้ยมาจากไหนได้จากไหนวะ ได้จาก Spider Pack Forever อ๋อ ไอแพ็คเนี่ยนะ อ๋อ ไททานิก noob ราคา4 บิน มันเป็นยังไงวะอยากเห็นน่ะ มีใครเปิดให้ดูไหมโอเคไททานิก อันนี้ ไม่มีเลยแฮะ อยากได้ gargantuan นะแป๊บนึงทุกคน พี่ขอเข้าไปดูก่อนว่า gargantuan มันปกติมันราคาอะไรกัน gargantuan ขอสักตัวหนึ่งอะที่มันราคาถูกๆอันนี้ไหม ราคาถูกไหม ลองดู โอ้ย ราคา 179 billion ว้าว ราคาระเบิดเถิดเทิงเลยเฮ้ย อันนี้ราคา 50อยากได้สักตัวหนึ่งอ่ะ gargantuan อ่ะตัวไหนก็ได้อ่ะ53 บิน เก็บกี่อาทิตย์ไว้เนี่ยมันถึงจะเสร็จเนี่ยเดี๋ยวนะ gargantuan ขนาดนี้เอ้ยแต่อยากได้มิสเตอร์พอของดีเลยนะทุกคน แป๊บนึงนะมันมีตัวอื่นป่ะ ตัวอื่นนี่มันราคาแบบถูกกว่านี้บานาน่า gargantuan มันมีไม่ค่อยเยอะเนาะได้มีแค่นี้เองอ่ะตัวนี้ตัวใหม่อ่ะนี่ตัวใหม่คาปูชิโน่ดูสิเท่าไหร่ครับ190โอ้โหหนักกว่าเมื่อกี้อีก ตัวที่6ด้วย ว้าว ไปแล้วจ้า ราคาแพงเกิน แม่งยุคไททานิกชัดๆ อย่างเป็นไททานิกหมดแป๊บหนึ่งปิดก่อนราคา4 บินเอ้ยอยากได้อย่างเลยอะน่าสนใจอ่ะประมาณนี้ทุกคนไม่รู้ว่าอัปเดตหน้ามันจะมีไหมอ่ะเพิ่งผ่านมาแค่ 3-4 วันคือไททานิกตอนนี้มันหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าคนที่อาจจะน้อยลงเนาะไม่รู้ว่าอัปเดตหน้ามันจะเป็นอะไรอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ฮะ สมมติวันนี้